สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ ซึ่งสมัยก็จะมาบอกกล่าวกันนะคะว่าใคร หรือว่าลัคนาราศีใดที่มีโอกาสดวงดีดวงเฮง วาสนาสูงประจำเดือนกันยายน ปี 2566 นั่นเองค่ะ ทั้งหมดที่เราได้คัดมามีด้วยกัน 6 ลัคนาราศีนะคะ และก็เหมือนเช่นเคยเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับว่าใครเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 หรืออันดับ 3 เราจะยกมาและอธิบายกันให้ทราบในแต่ละลัคนาราศีค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงเดือนกันยายนปี 2566 นี้ทำไมคุณถึงถือเป็นหนึ่งใน 6 ลัคนาราศีที่ถือว่ามีดวงดี ดวงเฮง วาสนาสูงประจำเดือนกันยายนนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะเริ่มต้นจากดาวแรกนั่นก็คือดาวพระศุกร์นะคะ นี่คือจุดเฮงจุดแรกของคุณ ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวได้โคจรเป็นราชาโชคในเรือนสหัชชะ การที่ดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนสหัชชะนี้ก็ถือว่าดาวพระศุกร์โคจรเป็น3แก่ลัคนาค่ะ ก็จะได้มาตรฐานเป็นปฐุมเกณฑ์เพิ่มมาอีกเกณฑ์หนึ่งนะคะ นั่นก็หมายความว่าดาวพระศุกร์ของชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นทั้งปฐุมเกณฑ์และเป็นทั้งราชาโชคนั่นเองค่ะ ส่งผลทำให้ตัวคุณมีความเข้มแข็งมีความมั่นคงนะคะ เจ้าชะตาจะมีพลังมากยิ่งขึ้น เพราะดาวประจำตัวมีความเข้มแข็งมากถึงเพียงนี้นะคะ คุณจะหยิบจับทำสิ่งใดจะคิดจะอ่านจะเขียนจะดำเนินกิจการกิจกรรมใดๆ ก็จะมีเกณฑ์ราบรื่นและประสบความสำเร็จมากขึ้นนั่นเองค่ะ ไม่พอเท่านั้นดาวพระศุกร์ที่มาอยู่ในเรือนสหัชชะนี้ ถือว่ามาอยู่ที่ราศีธาตุน้ำนะคะ เพราะเป็นราศีกรกฎนะคะ จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีความสบายอกสบายใจมากขึ้น เจ้าชะตาจะมีความผ่อนคลายมากขึ้น ได้พบปะผู้คน ได้เดินทางไปในที่ที่อยากไป มีเกณฑ์ที่จะเข้าสังคม มีเกณฑ์ที่ผู้คนจะนับหน้าถือตา ดาววาสนาไปอยู่ในจุดที่ให้คุณสูงแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีเสน่ห์ มีออร่ามากๆเลยทีเดียว ถ้าเป็นคนเพศหญิงนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีน้ำหนักขึ้นได้แล้วผิวพรรณก็จะดูมีน้ำมีนวลผ่องใสนะคะ หน้าตาดูสดชื่น ดูผ่องใสมากยิ่งขึ้น ไม่หม่นไม่หมอง การแต่งเนื้อแต่งตัวของคุณก็จะมีความสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่เป็นเพศชายนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภดวงชะตาเข้มแข็งขนาดนี้เนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่ดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดี วาจาเป็นเอกเลยทีเดียว แล้วก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านนั้นได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลจากคนรอบข้างและผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดาวพระศุกร์เข้มแข็งและส่งผลดีต่อเจ้าชะตาอย่างมากเลยทีเดียว ดาวดวงถัดมานะคะที่ถือว่าเป็นจุดเฮงจุดที่2ของชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นก็คือดาวพระอังคารค่ะ ดาวพระอังคารโคจรเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาส่งผลทำให้คุณได้มีโอกาสเจอความรักที่ดีนะคะ ใครที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้มีเกณฑ์เจอกับคนที่ถูกใจ ใครที่จะไปจีบไปชอบใครก็มีโอกาสจีบติด มีโอกาสได้สานสัมพันธ์ได้พูดคุยนะคะ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดี ส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว จะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกระชับมากยิ่งขึ้น หรือบางคนคบหาดูใจกัน ก็มีโอกาสที่จะได้วางแผนแต่งงานแต่งการ มีโอกาสที่จะได้ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย มีเกณฑ์ที่จะได้ทำบุญร่วมกัน มีเกณฑ์ที่จะมีกิจกรรมทำร่วมกันมากยิ่งขึ้น ลักษณะนี้ค่ะมันเป็นเกณฑ์ที่ดี ถ้าเป็นในแง่มุมของการทำงาน คุณจะเจอคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner ที่เก่ง ทำงานร่วมด้วยแล้วมีความสบายใจ หรือเป็นช่วงที่ได้ connection ดีนะคะถือว่าในระยะนี้นะ ทั้งดาวพระศุกร์และดาวพระอังคาร เอื้อประโยชน์ที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ถัดมาคือดาวพระเกตนะคะ ในวันที่ 9 กันยายน ปี 2566 ดาวพระเกตจะโคจรมาอยู่ในราศีมิถุนนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาบุญกุศลจะหนุนนำทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ มีความสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองผลประโยชน์รายรับรายได้ลาภผลการเก็งกำไรต่างๆนานาจะดีมากยิ่งขึ้น ดาวพระเกตมากระตุ้นอยู่ในเรือนกระดุมพระแบบนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นมีช่องทางการทำเงินมากกว่า1ช่องทาง หรือใครที่มีช่องทางการทำเงินอยู่แล้ว2ช่องทางคุณก็จะมีเพิ่มอีก1เป็น3ช่องทางเนี่ยค่ะประมาณนี้คือมันเป็นจังหวะที่จะมีช่องทางทำเงินใหม่ๆเข้ามานั่นเองค่ะและชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เงินเก่า เงินค้างคา เงินเคลมประกัน เงินตกเบิกเก่าๆที่คุณควรจะได้รับแต่ยังไม่ได้รับเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับในระยะนี้ด้วยค่ะถัดมาวันที่ 18 กันยายน ปี 2566 ดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณ โคจรมาอยู่ที่เรือนปุตตะของดวงชะตานะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไป จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องหลักทรัพย์ มีเกณฑ์ได้รับมรดกตกทอดจากผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนได้บ้านได้รถ บางคนได้กิจการต่อจากญาติหรือครอบครัวนะคะ เกิดความสำเร็จในแง่มุมของการงาน เกิดความสำเร็จในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทาง บางคนอยากซื้อบ้านซื้อรถก็ได้ซื้อ บางคนอยากขายรถขายบ้านก็ได้ขาย คืออะไรที่คุณตั้งใจไว้นะคะคุณจะได้ทำ บางคนนะคะก็อยากจะรีโนเวทบ้านตกแต่งบ้าน ซื้อของเข้าบ้าน หรือตกแต่งสำนักงาน ตกแต่งออฟฟิศก็มีเกณฑ์ที่จะได้จัดการ ธุรกิจใดที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะนำพาลาภผลที่ดีมาสู่ตัวคุณด้วยนั่นเองค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นปลายเดือนกันยายนค่ะ วันที่ 28 กันยายน ปี 2566 ดาวพระพุธจะไม่โคจรถอยหลังอีกแล้ว จะโคจรเดินหน้า ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภและโคจรมาเป็นเกษตราธิบดี โคจรมาเป็นมหาอุดในช่วงปลายเดือน จะยิ่งส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีความสำเร็จ มีความโดดเด่นมากขึ้นในเรื่องของการเงินการทอง ใครที่ติดขัด ใครที่เจอกับปัญหาหนักอกหนักใจเกี่ยวกับการเงินการทองอยู่ คุณก็จะหาทางออกทางแก้ได้ คุณก็จะมีเกณฑ์คลี่คลายปัญหาเหล่านั้นได้ มีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือมาช่วยเหลือ หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากธนาคาร ได้รับเงินก้อนนะคะหรือมีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัติต่างๆนานา คือเรื่องการเงินเนี่ยมันจะผ่อนคลายลงเลย ลงเยอะเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภก่อนหน้านี้รายจ่ายเยอะค่ะ รายจ่ายจุกจิกเยอะมาก โดยเฉพาะการจ่ายไปกับบ้านรถที่ดิน จ่ายไปกับครอบครัว พอวันที่ 28 กันยายน ปี 2566 คุณจะมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้น คุณจะรวบรวมเงินได้ คุณจะใช้วาจา คุณจะใช้ปากของคุณในการหาเงินหาทองได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ก็คือเป็นจุดดีจุดเฮงของชาวลัคนาราศีพฤษภ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนทุกท่านนะคะ ถือว่ามีลักษณะที่เรียกว่าดวงดีดวงเฮง วาสนาสูงประจำเดือนกันยายน ปี 2566 นี้ค่ะ และจะต้องอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าใครจะดีมากดีน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาด้วยนะคะ และแต่ละคนนั้นพื้นดวงไม่เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเรามองโดยภาพรวม แต่ละคนจะมีเกณฑ์ขยับดีขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอนค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ